ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน Digital Payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที e-Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
ขอเชิญว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ ผู้ตั้งกระทู้ถามถามครับ
กราบเรียนท่าน ประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศ สมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่น กับผมต้องขอขอบพระคุณท่านวราวุฒิศิลปะอาชาเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ กรุณาเสียสละเวลา มารับฟัง กระทู้ถาม และจะได้ให้ข้อมูล เกี่ยวกับความคืบหน้าของกระทู้ถามของกระผมในวันนี้ และก็ก็ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมว่า กับผมขออนุญาตชื่นชม ท่านวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษ เพราะเท่าที่ผมอยู่ในสภานี้มาสองปีเศษ เห็นว่าท่านเป็นรัฐมนตรีลำดับต้นๆ ที่ให้ความสนใจ ต่อความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน แล้วก็เสียสละเวลา นะครับมารับฟังปัญหาความเดือดร้อนและ ให้ความแจ้งความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาต่างๆโดยสม่ำเสมอ ก็ขอชื่นชมและขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ สำหรับกระทู้ถามของผม ก็ขอเรียนท่านว่า ในระหว่างที่ผมรับราชการอยู่สามสิบกว่าปีนั้น ได้มีการโยกย้ายไปรับราชการในที่ต่างๆแล้วก็พบว่า มีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ นะครับซึ่ง ก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหามาโดยตลอด แต่จนกระทั่งวันนี้ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็ยังคงอยู่ นะครับเมื่อได้รับแต่งตั้งให้มาเป็นสมาชิกวุฒิสภา ก็ตระหนักในฐานะที่เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทย จึงนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นมาสานต่อ เพื่อที่จะให้เกิดผลสำลิดนะครับให้ได้รับประโยชน์ ของทุกฝ่าย เออกระผมตั้งกระทู้ถามกระทู้เดียว แต่ว่าขออนุญาตมีสองเรื่องด้วยกัน นะครับเพื่อไม่ต้องการที่จะ รบกวนเวลาของท่านรัฐมนตรีหลายครั้งนัก ในเรื่องที่หนึ่ง นะครับ ก็คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนศรีนครินทร์ สืบเนื่องจากในปี สองพันห้าร้อยสิบหก รัฐบาล ได้มีนโยบายให้สร้างเขื่อนเจ้าเนนหรือเขื่อนศรีนครินทร์ในพื้นที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี และในพื้นที่ ของอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนศรีนครินทร์นั้น มีพี่น้องประชาชน อาศัยอยู่ก่อนแล้ว จึงจำเป็นที่จะต้องมีการอพยพประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจาก การเก็บกักน้ำ ให้มาอาศัยแล้วก็ทำมาหากินในพื้นที่ใหม่ ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้นำที่ดินที่ตำบลนาสวนและตำบลด่านแม่แฉลบอำเภอศรีสวัสดิ์มาจัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งที่ดินดังกล่าวนั้น เดิมเป็นที่ดินที่ หวงห้ามไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในทางราชการ นะครับพ พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่มติครม.ให้มีการถอนสภาพ การหวงห้ามการใช้ที่ดินเพื่อจัดสรรให้ประชาชนนั้น กว่าที่พระราชกฤษฎีกาถอนการหวงห้ามจะออกประกาศใช้ ก็ใช้เวลาถึง สิบสอง ปี คือได้ถอนการหวงห้ามเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แต่ปรากฏว่า ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ได้มีการประกาศพื้นที่เดียวกันนี้ เป็นอุทยาน ทับเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ที่แปลงนี้เนี่ยยังมีสภาพเป็นอุทยานแห่งชาติ ทั้งๆที่ ได้จัดให้ประชาชนเนี่ยเข้าอยู่อาศัยและทำกินมาเกือบห้าสิบปีแล้ว ประชาชนยังไม่ได้รับเอกสารสิทธิ์ใดๆเลย นะครับ ผมเองนั้นได้ไปรับราชการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่อำเภอศรีสวัสดิ์ แล้วก็ได้ รับผิดชอบงานเกี่ยวกับจัดสรรที่ดินนี้ แล้วก็ย้ายไป จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ผมย้ายกลับไปเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี สามสิบ ปีผ่านไป ก็ได้รับมอบหมายให้เป็นประธานแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ ในที่สุด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มติของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาก็คือขอให้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยได้ถอนสภาพ พื้นที่ตรงนี้ แล้วก็จัดสรรให้ไอออกเอกส่งมอบให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและก็กรมที่ดิน ออกเอกสารสิทธิ์ให้กับประชาชน แต่ปรากฏว่ากรมทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในขณะนั้นก็บอกว่าไม่มีนโยบายในการที่จะถอนสภาพ ต่อมาล่าสุดนะครับ ผมได้เห็นเอกสาร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในขณะนั้นคือพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านได้มีหนังสือถึงเลขานุเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพื่อให้นำเสนอคณะรัฐมนตรี ถอนสภาพป่า ตรงนี้ ถอนสภาพพื้นที่หวงห้ามตรงนี้แล้วก็จัดสรรให้กับราษฎร ตามที่ จังหวัดได้เคย นำเสนอไป นะครับแต่ว่าหลังจากที่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับที่ทางกระทรวงทรัพย์ได้มีหนังสือไปยัง เลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ยังไม่มีความคืบหน้า เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ขออนุญาตที่จะ เอ่อเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่าการดำเนินการเรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไรเพราะว่าประชาชนรอคอยมาเกือบห้าสิบปีแล้ว นะครับที่ได้รับความเดือดร้อน นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง เออในเรื่องที่สองครับขออนุญาตครับ ก็กรณีแก้ไขปัญหา การใช้พื้นที่ป่าชายเลน ของชุมชนในเขตเมืองระนอง ครับ เอ่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมได้มีโอกาสย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง ก็ทราบว่าพื้นที่ในตัวจังหวัดระนองเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญเป็นสะพานปลาเป็นแพปลาเป็นย่านธุรกิจเนี่ย ที่ตรงนั้นเนี่ย เดิมเป็นที่ป่าชายเลน แล้วก็ รัฐบาลเนี่ยให้สัมปทานในการทำเหมืองแร่มาสามสิบปี พอครบสามสิบปี นะครับหมดสัมปทานการทำเหมืองแร่ กรมป่าไม้ก็ให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองเนี่ยเช่า เพื่อที่จะทำเป็นเขตเศรษฐกิจแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมามาใช้ประโยชน์แล้วก็เช่าต่อ นะครับซึ่งเอ่อที่กรมป่าไม้ให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองเช่าเนี่ยมีสองแปลงด้วยกัน แปลงหนึ่งก็คือหมดสัญญาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ อีกแปลงหนึ่งเพิ่งหมดสัญญาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ปรากฏว่าหลังจากที่หมดสัญญาแล้วเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนอง ก็ขอเช่าต่อเพราะมันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจแล้วประชาชนใช้ประโยชน์เป็นชุมชนหนาแน่นที่เป็นใจกลางของจังหวัดระนองเลยเนี่ยนะ แต่ปรากฏว่าทางกรมทรัพยากร ทางทะเลและชายฝั่งซึ่งรับผิดชอบต่อมาจากกรมป่าไม้เนี่ย ไม่อนุญาตให้ต่อ อายุหนังสืออนุญาต เนื่องจากว่ามีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ให้ ระงับการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ป่าชายเลนโดยเด็ดขาด นะครับนี่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนในการพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆก็ทำไม่ได้เพราะว่าไม่มีหลักประกันในเรื่องการใช้ประโยชน์ในที่ดิน เอ่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ผมได้ประสานกับกรม ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ว่าจะขอ ให้มีการยกเว้นมติครม.ดังกล่าว แล้วก็ขอให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองเนี่ยได้เช่าที่ดินต่อ นะครับได้มีหนังสือมาถึง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเมื่อวันที่ หก ตุลาห้าหก นะครับ แต่ว่าล่าสุด นะฮะล่าสุด ผมได้รับทราบจากท่านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันขออนุญาตเอ่ยนาม ท่านบอกว่า ได้มีแนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ใหม่ แทนที่จะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเช่า ก็ใช้วิธีการถอนสภาพป่าชายเลน แล้วก็ส่งมอบให้กับกรมธนารักษ์ ให้ให้กรมธนารักษ์เนี่ยเป็นผู้ไปจัดหาประโยชน์แล้วก็จัดให้กับประชาชนเนี่ยได้เช่า นะครับ เอ่อ ผมเห็นว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่วิเศษมาก ต้องขอชื่นชมนะครับเป็นวิธีที่งดงามแล้วเป็นมิติใหม่ซึ่งถ้าแก้ไขการใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐโดยวิธีนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์ทุกฝ่าย รัฐก็ได้ประโยชน์พี่น้องประชาชนก็พึงพอใจ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทราบว่าได้ดำเนินการไปใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีมติคทช.
เมื่อ สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับมีวาระว่ารับทราบความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาการใช้ที่ดินป่าชายเลนของจังหวัดระนองด้วย เพราะฉะนั้นจึงใคร่ขอความอนุเคราะห์ที่จะเรียนถามความคืบหน้า เพื่อให้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยได้ให้ข้อมูลแล้วก็เพื่อความสบายใจ ของพี่น้องประชาชนก็ขออนุญาตกราบเรียนถามท่านสองประเด็นครับขอขอบคุณครับ
ครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีตอบกระทู้ถามครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับผมวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขออนุญาตตอบกระทู้ของท่านวุฒิสมาชิกนะครับท่านเชิดศักดิ์จำปาเทศขออภัยที่เอ่ยนาม ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้ตั้งกระทู้ที่สำคัญสองกระทู้นี้ขึ้นมาเพราะว่าทุกครั้งที่มีการตั้งกระทู้เกิดขึ้นนั้นตัวผมเองก็จะได้รับความรู้ใหม่ๆเพราะว่าจะต้องสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็นำมาตอบกระทู้ให้กับท่านสมาชิกไม่ว่าจะเป็นในวุฒิสภาหรือว่าในสภาผู้แทนราษฎรก็จะทำให้ได้ความรู้ใหม่ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ถือเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านวุฒิสมาชิกนะครับ ในประเด็นแรกครับท่านประธานครับเรื่องของเอ่อพื้นที่ของเขื่อนเจ้าเนนหรือว่าพื้นที่ทำกินในอำเภอศรีสวัสดิ์ที่จังหวัดกาญจนบุรีของเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ต้องเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกครับว่าผมเองเมื่อได้ทราบข่าวเพิ่งได้ทราบรายละเอียดก็เพิ่งรู้นะครับว่าตอนที่เขื่อนนี้เพิ่งสร้างนั้นผมก็เพิ่งเกิด เราก็รู้สึกไม่เข้าใจเหมือนกันเราก็รู้สึกเสียใจนะครับที่ใช้เวลานานขนาดนี้ในการที่จะเยียวยาปัญหาของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่ทำกินก็ต้องฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกครับก็กราบขออภัยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวด้วย คราวนี้พื้นที่ดังกล่าวนั้นก็ต้องเรียนว่าเจ้ากรรมจริงๆว่าพอเริ่มมาก็เป็นพื้นที่เรียกว่าพื้นที่หวงห้ามก่อนนะครับซึ่งตามที่ท่านสมาชิกได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าพอปีสองเก้าก็ถอนสภาพหวงห้ามแต่ก็เจ้ากรรมว่าไปเจอของกรมอุทยานประกาศทับเป็นพื้นที่เขตอุทยาน พอดำเนินการมาเรื่อยๆครั้นใกล้จะสำเร็จพอปีหกสิบกำลังจะดำเนินการปีหกสิบสองก็เกิดพรบอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชฉบับปีสองพันห้าร้อยสิบสองขึ้นมาอีกก็จะเกิดกฎหมายใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยทำให้การดำเนินงานที่จะแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยเกิดเงื่อนไขใหม่ๆขึ้นมาอยู่ตลอดระยะเวลาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านประธานครับได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่แล้วนะครับในขณะนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยขออนุญาตแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับท่านประธานครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่อาศัยอยู่ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ตอนที่ทางเขื่อนเนี่ยได้มีการกำลังจะก่อสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ กลุ่มนี้จะมีพี่น้องประชาชนอยู่ทั้งหมดนั้นเก้าร้อยครัวเรือนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยยืนยันได้ว่าอย่างไรเสียพี่น้องประชาชนทั้งเก้าร้อยครัวเรือนนี้จะต้องได้เอกสารสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินนะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะกล่าวสักครู่นะครับกลุ่มที่สองก็จะเป็นพี่น้องประชาชนนอกเหนือจากเก้าร้อยครอบครัวนี้นะครับ นอกจากเก้าร้อยครอบครัวนี้เนี่ยก็ยังมีพี่น้องประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตอุทยานเลยนะครับแล้วก็สำรวจตามมติครม.ก่อนสามสิบมิยอ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับท่านประธานครับว่าเป็นผู้ที่อยู่มาก่อน สามสิบ มิยอสี่หนึ่ง และนะครับเงื่อนสำคัญก็คือต้องเป็นผู้ยากไร้ตามคำสั่งคสช.ที่ หกสิบหกทับห้าเจ็ด นะครับอันนี้กลุ่มนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนที่กำลังสำรวจว่า อยู่จริงหรือไม่นะครับและอยู่มานานเท่าไหร่อยู่แค่ไหนใช้พื้นที่เท่าไหร่และเมื่อสำรวจได้แล้วนะครับแนวทางก็คือจะผ่อนผันให้พี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อุทยานกลุ่มนี้กลุ่มที่สองเนี่ยนะครับ ผ่อนผันให้อยู่ได้ไปพลางๆก่อนคราวละยี่สิบปี นะครับอันนี้ก็คือเป็นการผ่อนผันตามมติครม.และส่วนที่สามครับท่านประธานครับจะมีพี่น้องประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่หลังสามสิบมิยอสี่หนึ่งซึ่ง <coughs> ทานโทษครับซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นการที่พี่น้องประชาชนเข้ามาบุกรุกในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแน่นอนแล้วก็คงต้องมีการ ดำเนินการตามกฎหมายนะครับขอให้ย้ายออกจากพื้นที่ อันนี้กลับมาที่กลุ่มแรกครับท่านประธานครับพี่น้องประชาชนเก้าร้อยครอบครัวนี้นะครับ การที่จะขอเพิกถอนความเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ โดยออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเพิกถอนนั้นในขณะนี้ต้องเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกว่ากำลังดำเนินการอยู่ตอนแรกกำลังจะดำเนินการเสร็จแล้วปรากฏว่าพอพรบอุทยานปีหกสองออกมาใหม่ก็มีเงื่อนไขออกมาใหม่อีกครับท่านประธานว่าจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนก่อนที่จะเพิกถอนพื้นที่อุทยานใดๆอันนี้การที่จะไปเพิกถอนอุทยานใดๆการจะรับฟังความคิดเห็นก็จะต้องมีกฎกระทรวงนะครับระเบียบของกระทรวงนะครับว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนซึ่งไอ้ตัวระเบียบตัวนี้นะครับได้ผ่านคณะกรรมการอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็กำลังจะประกาศใช้นะครับภายในอีกประมาณ หนึ่งเดือนข้างหน้านี้ซึ่งพอ ระเบียบว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นเสร็จนะครับออกมีผลบังคับใช้ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยก็จะสามารถดำเนินการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็สามารถเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติได้ทำเรื่องเพิกถอนขอเพิกถอนนะครับตรงนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็พอทำเรื่องเพิกถอนปุ๊บรับฟังความคิดเห็นเนี่ยช่วงรับฟังความคิดเห็นตามประกาศกระทรวงเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้ที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่ว่ากำลังจะประกาศในพระราชกฤษฎีกาเออในพระราชกิจจานุเบกษาเนี่ยการรับฟังความคิดเห็นจะใช้เวลาอีกประมาณสองเดือนครับท่านประธานครับ เมื่อรับฟังความคิดเห็นเสร็จแล้วนะครับเมื่อมีการเสนอร่างพระพระราชกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเสนอเรื่องให้กับทางคณะรัฐมนตรีพิจารณานะครับการเสนอเรื่องให้ทางคณะรัฐมนตรีพิจารณานั้นก็จะใช้เวลาอีกพอสมควรเพราะว่าครม.เองนะครับผมเชื่อว่าท่านประธานและท่านสมาชิกคงทราบดีก็ต้องขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะใช้เวลาอีกประมาณระยะหนึ่งประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนในการที่จะรับความคิดเห็นเข้ามานะครับเมื่อทุกฝ่ายส่งความคิดเห็นเข้ามาเสร็จเรียบร้อยครม.ก็จะส่งเรื่องไปให้ทางสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณากฎกระทรวงอันนี้นะครับที่การเพิกถอนเขตอุทยาน ดังกล่าวในพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนอาศัยอยู่ซึ่งจะใช้เวลาประมาณหกเดือนรวมกันแล้วนะครับ กว่าจะประกาศในพระราชกิจจาได้นะครับก็จะใช้เวลาอีกประมาณเดือนถึงสองเดือนรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบนับจากวันนี้ไปนะครับท่านประธานครับ พี่น้องจำนวนเก้าร้อยครอบครัวที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่แรกที่โดนโยกย้ายนะครับจากการโดนน้ำท่วมนะครับของของของในเขื่อนนั้นเนี่ยนะครับเขื่อนศรีนครินทร์นั้นเนี่ยจากนี้ไปอีกประมาณปีครึ่งครับพี่น้องประชาชนเก้าร้อยครอบครัวนี้ก็จะได้ กรรมสิทธิ์แล้วก็ได้เอกสารสิทธิ์นะครับในพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่าไร่นะครับอันนี้ใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งปีครึ่งสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่หนึ่ง ส่วนในกลุ่มที่สองครับท่านประธานครับกลุ่มที่ไม่ได้เป็นกลุ่มเก้าร้อยครอบครัวที่ถูกโยกย้ายนะครับกลุ่มที่สองนี้ได้มีการสำรวจออกมาว่าใช้พื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย กว่าไร่ครับท่านประธานครับในส่วนนี้นะครับที่จะผ่อนผันนะครับโดยใช้ระเบียบมาตรา หกสิบสี่ ของพรบอุทยานแห่งชาติปี หกสิบสอง ที่สามารถอนุญาตให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ก่อน สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั้นเนี่ยได้อาศัยทำกินในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เนี่ยไปพลางๆก่อนคราวละ ยี่สิบ ปีนั้น ในขณะนี้ทางกรมนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็อยู่ในขั้นตอนการเสนอร่างพรดโครงการอนุรักษ์ซึ่งจะใช้เวลาอีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับก่อนที่จะ <coughs> ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของบุคคลที่อยู่อาศัยนะครับว่าอยู่จริงหรือไม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อยู่กันกี่คนมีกี่ครอบครัวตรงนี้จะใช้เวลาอีกประมาณสามเดือนนะครับแล้วเมื่อ สำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาแล้วก็จะเดินตามรอยคล้ายๆกับในกลุ่มแรกซึ่งจะใช้เวลาจากครม.เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับส่งไปยังกฤษฎีกาใช้เวลาอีกประมาณหกเดือนแล้วก็ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาซึ่งในกลุ่มที่สองนี้เช่นกันครับท่านประธานครับจะใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งปีครึ่งนะครับดังนั้นสำหรับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในเบื้องต้นเก้าร้อยครอบครัวและกลุ่มที่สองที่มีสิทธิ์อาศัยอยู่นะครับจากนี้ไปอีกประมาณปีครึ่งนะครับผมมั่นใจว่าเรื่องจะเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่สาม <coughs> ทานโทษครับกลุ่มที่สามนั้น การบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาตินะครับก็จะต้องมีการดำเนินการฟ้องร้องดำเนินการตามกฎหมายอันนี้ต้องขอให้ออกจากพื้นที่จริงๆนะครับเพราะไม่อยู่ใน เงื่อนไขที่จะสามารถให้อยู่ได้คราวนี้พอมาใน พื้นที่ที่สองครับท่านประธานครับของจังหวัดระนองนะครับจังหวัดระนองนั้นในขณะนี้เรากำลังอยู่ในพื้นที่ที่เป็นป่าชายเลนนะครับตามมติครม.ตามที่ท่านสมาชิกได้กล่าวไปเมื่อสักครู่และ ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่เราทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนั้นจะเสนอเรื่องการใช้ที่ดินในพื้นที่ชุมชนชุมชนเมืองระนองนั้นเนี่ยให้กับทาง คณะอนุกฎหมายนะครับคณะกรรมกรองกฎหมายโดยที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลท่าน วิษณุอาจารย์วิษณุเครืองามนะครับเป็นประธานซึ่งคณะอนุนี้เป็นหนึ่งในอนุของคทชทั้งเก้าคณะเมื่อคณะอนุนี้พิจารณาเสร็จเรียบร้อยนะครับนอกจากที่จะขอเพิกถอนพื้นที่ดังกล่าวจากป่าสงวนแล้วก็จะต้องขอยกเว้นมติคณะรัฐมนตรีที่ประกาศให้พื้นที่ป่าสงวนนั้นเป็นป่าชายเลนแล้วก็ขอยกเว้นมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดให้พื้นที่ป่าชายเลนห้ามมีการทำกิจกรรมใดๆทั้งปวงนั้นเนี่ยจะทำควบคู่กันไปเลยคือหนึ่งขอยกเว้นการเป็นป่าสงวนสองขอยกเว้นการเป็นป่าชายเลนแล้วก็สามขอยกเว้นมติครม.ที่ห้ามทำกิจกรรมใดๆในพื้นที่ป่าชายเลนนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับทางทางกรมเองก็ได้เสนอร่างแล้วก็ขอรอให้ทางคณะอนุกฎหมายนะครับโดยที่ท่านอาจารย์วิษณุนั้นเรียกประชุมซึ่งต้องเรียนว่าเหลือใช้เวลาอีกไม่เกินหนึ่งปีจากนี้ไปนะครับทุกอย่างจะเรียบร้อยทั้งหมดเพราะว่าพื้นที่ที่ระนองนี้ผมเชื่อว่าท่านสมาชิกเองก็คงจะมีประสบการณ์นะครับแล้วก็มีอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยที่จังหวัดระนองจะเป็นพื้นที่ต้นแบบ ที่จะเอาที่หลวงจากแปรสภาพอย่างหนึ่งนะครับมาเป็นที่หลวงอีกอย่างหนึ่งคือกระเป๋าซ้ายมากระเป๋าขวาให้เป็นพื้นที่ของอยู่ในความดูแลของกรมธนารักษ์และพี่น้องประชาชนนั้นก็จะสามารถเช่าที่จากกรมธนารักษ์ได้โดยตรงนะครับที่ก็ยังเป็นของหลวงอยู่และรัฐก็จะได้ประโยชน์เป็นตามที่ท่านสมาชิกได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ดังนั้น จ, จังหวัดสุพรรณบุรีของผมเองนะครับที่ผมอยู่เองเนี่ยก็มีที่อำเภอด่านช้างอยู่ในสถานการณ์นี้เช่นเดียวกันดังนั้นผมเองก็กำลังพยายามผลักดันให้เรื่องที่จังหวัดระนองเสร็จโดยเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้แก้ไขปัญหาให้กับจังหวัดอื่นๆในพื้นที่อื่นๆได้อีกต่อไปครับท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับท่านว่าที่ร้อยตรีเชิดศักดิ์จำปาเทศท่านยังติดใจประเด็นเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผม ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวราวุฒิศิลปะศิลปะอาชาเป็นอย่างยิ่ง ก็คิดว่าพี่น้องประชาชนทั้งสองพื้นที่คือที่ อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ที่ในเขตเทศบาลเมืองระนองก็คงจะมีความสบายใจและก็มีความหวัง ว่าจะได้รับการแก้ไขปัญหา ผมคงไม่มีไม่ติดใจไม่มีคำถามต่อแต่ขออนุญาตเรียนข้อมูลเพิ่มเติมท่านรัฐมนตรีเพื่อเรียนท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีนิดอีกเล็กน้อยนะครับที่ท่านได้กรุณากล่าวถึงที่ดินที่อำเภอด่านช้างจังหวัดกาญจนบุรีเออจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งผมผม ดีใจมากที่ท่านบอกว่า การแก้ปัญหาที่จังหวัดระนองเนี่ยจะเป็นต้นแบบที่จะแก้ปัญหาการใช้ที่ดินของรัฐในพื้นที่อื่นๆอีกซึ่งผมคิดว่าการแก้ปัญหาที่ดินของประเทศเนี่ย จะจะจะมีแสงสว่างขึ้น ทันทีจากสิ่งที่ท่านได้ดำเนินการ ที่อำเภอด่านช้างเนี่ย ผม ย้ายไปเป็นนายอำเภอด่านช้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผมไปย้ายไปเป็นนายอำเภอเนี่ยขอกราบเรียนว่าท่านบรรหารศิลปะอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ได้ฝากกับผมว่า ฝากผมและท่านสสจองชัยเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้นขออนุญาตเอ่ยนาม ว่า
ขอให้ท่านท่านเชิดศักดิ์ครับขอให้ท่าน
ชาวบ้าน
เพิ่มเติมอยู่ในประเด็นที่ท่านตั้งกระทู้ถามนะครับ
ครับ
ครับเพื่อประหยัดเวลานะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับก็ขออนุญาตเรียนแต่ว่าคือที่อำเภอด่านช้างตรงนี้ กรมป่าไม้ได้อนุญาตให้ทางจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยใช้พื้นที่สามสิบปีแล้วขณะนี้เนี่ยการใช้พื้นที่นั้นเนี่ยได้ครบสามสิบปีแล้วเพราะนั้นพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลด่านช้างก็กำลังรอการแก้ไขปัญหาอยู่ดังที่ท่านรัฐมนตรีว่าเพราะนั้นถ้าหากว่าท่านจะกรุณาเร่งรัดการแก้ปัญหาที่จังหวัดระนองให้เสร็จสิ้นโดยเร็วแล้วนำเป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหาการใช้ประโยชน์ที่ดินของรัฐในที่อื่นๆทั้งประเทศเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นคุณูปการสำคัญอย่างยิ่งขออนุญาตกราบขอบพระคุณครับ
ริวใช้ เอ็น ที Value Max Fiber ให้ริวเรียนรู้ ให้ริวสนุก หกร้อยทับหกร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มครบ สมัครเลย วันนี้ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า โทร หนึ่งแปดแปดแปด เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
เอ็น ที ให้คุณจ่ายบิลได้ง่ายๆ ผ่าน digital payment จ่ายด่วนผ่าน Quick Pay จ่ายง่ายผ่านแอปธนาคาร จ่ายสะดวกผ่าน เอ็น ที E Service หรือสแกนจ่าย จ่ายบิล เอ็น ที สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยทุกช่องทาง เอ็น ที โทรคมนาคมแห่งชาติ
นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ ห้า ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ หนึ่งปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
รักบ้านรักธานินปกป้องทานรัก